แม่เป็ดกำลังร้องไห้ ทำยังไงดีทำยังไงดี
ว้ายหนูยิ้ม โอ้ โอ้โห
YimYam TV
ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหม นั่งชิงช้า ฮะ
เสียงอะไรน่ะ
เสียงแม่เป็ดหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่จริงๆด้วย ว้าว แม่เป็ดไข่เต็มสนามเลย
แม่เป็ดกำลังร้องไห้
ใช่ใช่ใช่สงสัยมันจะร้องไห้เสียใจที่มันอะเก็บไข่ไม่ไหวเพราะว่าไข่อะมันเยอะเกิน
อ่าทำยังไงดีทำยังไงดี
อืมทำยังไงดีนะทำยังไงดีนะอ๋อ งั้นเรามาช่วยเก็บไข่ให้แม่เป็ดกันดีกว่าไหม
ค่ะค่ะ
งั้นเราไปเก็บกันเลยไหมไปกันเลย
ค่ะ เย้
อุ้ยอะไรเนี่ยหนูยิ้มหนูแย้ม
เนี่ยหนูยิ้มหนูแย้มกำลังจะช่วยแม่เป็ดเก็บไข่นะคะแต่เก็บไข่
ฮะ โอ
เฉยๆเนี่ยมัน้ง่ายไปแม่ปุ๋ยก็มีอุปสรรคเห็นไหมเห็นกลวยต่างๆไหมนั่นคืออุปสรรคให้หนูยิ้มหนูแย้มไม่โดนกลวยนะคะและแม่ปุ๋ยก็จะ โยนลูกบอลอย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมลูกบอลมันจะกลิ้งและหนูยิ้มหนูแย้มห้ามโดนลูกบอลด้วยนะ
อ๋อ ห้ามโดนลูกบอลด้วยโอเค
แล้วก็ห้ามโดนกลวยด้วยค่ะ
อุ้ย ใช่ค่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าเตรียมตัวนะ
ไป
หนึ่ง สองสาม
เร็ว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 หนูยิ้มหนูแย้มเร็วเร็วเต็มมือแล้วก็รีบเอามาเก็บดูลูกบอลด้วยโอ้โหโอ้โห เร็ว เร็วดูดูลูกบอลดูลูกบอล
เอาเลยนะ
ดูลูกบอลโอ้โห ว้ายหนูยิ้ม
หนูยิ้มหนูยิ้มต้องเอาไข่
มาคืนหนึ่งฟอง
มาคืนหนึ่งฟอง
โอเค
ไป
เอานะ
เร็วเร็วเร็วดูลูกบอลระวังกระดอน
เห็นไหม อ้าวเกือบแล้ว เอาแล้วนะจึ๊บ
ว้ายว้าย ว้ายเร็วเร็วเร็ว
นะ เอาแล้ว เอาเลย
เร็ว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 หนูแย้มเร็ว เร็ววาย
หนูแย้ม
เร็วหนูแย้มพอเร็วเร็วโอ้โหดูเยอะๆแล้วเนี่ย โห โอ้โห ไข่เพียบเลย
ชุบ
โหหลบเก่งมากอย่าโดนกลวยนะหนูแย้ม โหตาตาต้องมองหลายอย่างมากเลยนะเนี่ยหนูแย้มเร็ว เฮ้ยแล้วไข่จะหมดแล้ว
อ่า
เร็วโอ้โหตอนนี้หนูแย้มได้มาเยอะเลยได้มาเยอะเลย
แย้ม
เร็วเร็ว โอ้โห หมดแล้วนะเนี่ย หมดแล้ว
มาดูแต่ละตัวแม่เป็ดหายร้องไห้แล้วเพราะว่าได้ไข่กลับคืนมานะคะ
Thank you.
โห สนุกมากเลยค่ะ
เหนื่อยด้วย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมคะหนูยิ้ม
มาดูไข่เป็ดของ
โอ้โห
มาดูใช่มันมีไข่หลายแบบหลายสีเลยเห็นไหมคะ
อือหือ
แต่ละตัว
ว้าว มีของข้างในไหมนะ
และข้างในนะ มีเซอร์ไพรส์ด้วย
อะไร ว้าว
จะมีของเล่น
อ่าฮะ
เราต้องไปตามหาในนี้จะมีคำใบ้เพราะฉะนั้นหนูยิ้มหนูแย้มต้องมันนะต้องคอยนั่ง
ต้องมานั่งแกะเหรอเพราะมันไม่มีไม่มีทุกลูกใช่ไหมไหนแกะดูซิไหนแกะดูซิ
อันนี้ไม่มี
มีไหมมีไหมมีไหม
อ่ะตรงนี้มาตรงนี้ค่ะอันไหนไม่มี
อันไหนไม่มีโอ้แล้ว
ไม่ต้องโชว์ให้พี่ก้องนะไม่อย่างนั้นเราอาจจะบอกว่าอุ้ยเขาเราอาจจะอุ้ยจริงหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะอ่านได้หรือเปล่า
หนูแย้ม
หนูยังต้องฝึกอ่านเองอ่านว่ายังไงคะ
ยาวมาก
โอ้โหยาวเลยเลย มีแล้ว
เฮ้ยหนูยิ้มก็ได้เหรอ
ว้าว
ขอหนูยิ้มรอแป๊บนึงนะโบ
ขวัญ โบ สี
ชม
ชมพู
ทู
ถูปิดด้วยถังสีส้ม
ด้วยถัง สี สำ
ครับ
สำ
หรับ
ครับ
หรับเด็ก
เด็กที่ช่วยแม่เป็ดเก็บไข่จนครบ
ช่วยแม่ ครบ
เพราะฉะนั้น
เฮ้ย
เราต้องไปตามหาถังสี
สีส้ม
ถูกต้องเอาเดี๋ยวเราหนูยิ้มแป๊บนึงมารอยิ้มแป๊บนึงใช่ใช่เหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยป่ะ
เฮ้ย อ่านหนูยิ้ม
ขวัญของขวัญโบสีฟ้า
อุ้ยของหนูแย้มโบสีอะไรอ่ะ
วางอยู่บน
อ่า ตู้
ตู้
แอร์สำหรับ
สำหรับ
เด็กด
เด็กี ที่
ที่ช่วยแม่เป็ด
ช่วย แม่เป็ดแม่เป็ดเก็บไข่
เก็บไข่ อ่ะของหนูยิ้มเป็นโบสี
อาฟ้า
ของหนูแย้มเป็นโบสี
ชมพู
วางอยู่ตรงไหนคะ
ของหนูว่าวางอยู่บนตู้
ตู้อะไร
ตู้
ตู้
แอร์
ตู้แอร์ของหนูแย้ม
วางอยู่ใน
วางอยู่ ถังสีส้ม
ถังสีส้ม
ทางสีส้ม
มา
หา
โอเคมาเร็ว
อ่ะให้หนูยิ้มไปก่อน โบสีฟ้าโบสีฟ้า เฮ้ยโบสีฟ้า
หนักมาก
ว้าว
อะไรเนี่ย
ไปลุ้นกันนะหนูแย้มบ้าง
ตาหนูแย้มตาหนูแย้ม
หนูแย้มในถังสีอะไรนะ
อ่าสีส้ม
ถังสีส้มเฮ้ย อยู่ไหนนะ
มีไหม
เฮ้ยอันนี้เหรอ
ใช่เหรอ
ว้า
ว้า
ว
วจริงด้วย
โอ้ หนูแย้มได้แล้ว
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยไหม
ไปแกะกันที่บ้านดีกว่า
ได้ เรามาแกะของขวัญกันเถอะ
อืม <gasps> ว้าว ว้าว
ชอบไหมชอบไหมชอบไหมเป็นอะไรเอ่ย
ว้า
โอ
โอ้
้
วอะไรเนี่
ของ
ย
อ๋อ
เล่น
เป็น makeup kit นะคะเป็นเครื่องสำอางของเด็กนะคะน่ารักมากเลย
เฮ้ยนี่เครื่องสำอางของเด็กเหรอ
อยากเปิดดูแล้วอ่ะ
ได้ เลยของหนูยิ้มได้อะไรอ่ะโอ้เป็นข้าวพองอบกรอบนะคะข้างบนเป็น
อ๋อ เฮ้ย
เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี่เป็นโกโก้แล้วก็ตรงนี้เป็นช็อกโกแลต
แกะอันนี้ก่อน
มีสามรสยิ้มแย้มอยากจะแกะอันไหนก่อนอ๋อหนูหนูแย้มอยากจะแกะอันนี้ก่อน
ว้าว โหนี่เป็นขนมใช่ไหมของกินเล่นได้เลย
ใช่ค่ะเป็นขนมเป็นขนม
อุ้ยอยากกินอยากกินว้าว
ปื้มเลย ว้ายหนูยิ้มโชว์หน่อยค่ะ
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักไหม
อุ้ยมีนี้ด้วย
อ๋อแม่ปุ๋ยจะบอกนะคะตรงนี้นะคะเป็นเป็นแป้งนะคะที่มันจะวิงวิง
อือหือ
แล้วตรงนี้
อันไหนเป็นแป้งเหรอคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย โอ
เป็นแป้งสำหรับปัดแก้มนะคะ
้ อ๋อนี่แก้ปัดเอ่อแป้งปัดแก้มใช่
ปัดแก้มตรงนี้ค่ะ
อ่
ไหม
เขาเรียก
า
ว้าว
blush on เนาะแล้วตรงนี้เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้คือเป็นอายแชโดว์นะคะใส่ตาเป็นสีม่วง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ อืม
เปิดยังไงอ่ะ
เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้รู้ไหมเป็นอะไรเหมือนกันเลยเป็นอายแชเป็นอายแชโดว์ใส่ตาเป็นสีฟ้า
เป็นอะไรเอ่ย
แล้วก็ดูสิน่ารักไหมอันนี้เป็นเหมือนเป็นลิป
ว้าว ลิปมันเนี่ยนะ ลิปกลอสลิปกลอสเขาเรียกว่าลิปกลอส
ใช่ค่ะลิปกลอสค่ะ
ว้าว
ปลอดภัยใช่ไหมแม่ปุ๋ย
ใช่ค่ะเป็นของเด็ก
ว้าว
หนูยิ้มสามารถเอาใส่ในกระเป๋าไปทาที่โรงเรียนได้เลยนะช่วงนี้หน้าหนาวไง
เออจริง
ลิปมันเหรอคะเนี่ย
ตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นเหมือนพับค่ะเอาไว้นี่แบบนี้
อืม
ยังไงอ่ะ
แม่ปุ๋ยจะแกะให้ดูเลยนะคะเขามีสติกเกอร์ตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นวิงวิงวิง
อ๋อ อ๋อแล้วอันนี้ใส่อย่างนี้ โอเค
เห็นไหมคะ อีกข้างนึงอีกข้างนึง่
นี โหสวย
โอ้โห ตรงนี้นะคะเป็นลิปสติกสี่แท่งเลยมีสี่เฉดสีนะ
ลิปสติก
โอ้
โอ้
โอ้โหแดงปี๊ดเวลาแบบแต่งชุดเจ้ายงเจ้าหญิง
สีสวยไหมหนูยิ้ม ทาได้เลย
งานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นเซตของเด็กเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ เป็น gift set แบบ
อ๋ อ
สามารถพกพาไปข้างนอกได้ด้วยนะคะ
แม่ปุ๋ยว้าว
ว้าว โอเค
อายแชโดว์ใช้ไงอะคะ
อายแชโดว์ก็ปัดสายตาไงสายตาไง
มันเป็นอย่างนี้อะคะ
ก็แกะออกค่ะง่ายๆเลยมันมีมันจะมีเทปแปะอยู่ห้อมหนังเนาะ
อือหือ
ตรงนี้ไงคะเสร็จแล้วมันก็จะมีนี่ไงเขาแถมนี่ไหมตรงเนี้ยเห็นไหม
อ่า
อ๋อมีแถมนี้ด้วยโอ้โหสุดยอดเลย
ตรงนี้คือปัดตา แล้วตรงนี้คือทาลิป
อือหือ
ใช้เนี่ยใช้เนี่ย
อ่ะดูแย้มดู แย้มทำยังไง
ความมา
อืม
ความความลงค่ะความความลง นี่ไม่ถึงทำให้ดูมานี่มาอ่ะอย่างนี้นะคะที่จริงมันต้องแบบเขย่าเขย่าออกมามันเห็นไหมฟุ้งแบบนี้ใช้ใช้นี่ไป
อือหือ อ๋อ
เห็นไหมคะ
อ๋อ
ค่ะให้
โอเคอ่ะทาให้บุ๋ย
แม่ปุ๋ยขอทาลิปให้แม่
เออ
โอ้ยสวยไหมคะ
มัน
โอเค
สวยไหมคะ
ไม่ค่อยเข้ม แม่ปุ๋ยทาลิปให้แม่ปุ๋ยนะ
ยังไม่ออกเท่าไหร่ อือหือตอนนี้เอาแล้ว โอ้โห
โอ้เสียงไหมคะ
โอ้
ด้านหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นครีมนี่
เฮ้แม่ปุ๋ยใช้ของแดง
อ๋อเป็นอะไรอ่ะ
ทาปากเลยค่ะ
อ๋อทาปากได้ด้วย
ทาปากไงไม่ต้องใช้มือใช้ตรงนี้เลยค่ะ
ใช้ลิปมัน
อ๋อ
ให้
นี่ ปาเดี๋ยวเราจะโอ้โหโอ้โหแม่ปุ๋ยจะเก็บไว้พกพา
อ่า
ไปแต่งหน้าข้างนอกกันนะคะ
น่ารักจังเลย
โอเคต่อไปนะคะเราแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาแกะขนมกันนะคะ นี่
ว้าว
ยิ้มแกะด้วยได้
โอ้
โอ้เป็นเป็นห่อเล็กๆแม่ปุ๋ยชอบมากแบบนี้ห่อเล็กๆ
ไหม ขอดูนะ
อ๋อมีห่อเล็กๆเพิ่มเติม
สามารถแบบพกพา พกพาได้
เฮ้ย ว้าว เยอะมาก
อ่ะแม่ปุ๋ยแกะให้อยากชิมรสอะไรก็ชิมแกะชิมได้เลย
ว้าว
เราดูตรงนี้
อ๋อเหรอคะ
เหรอโอเค
อ๋อมีบอกรสเอาละแกะดูสักห่อหนึ่ง
อ่ะแกะชิมเลยมีอยู่สามรส
เอ็ม เอ็ ม
โอ้โหแม่ปุ๋ยจะเทหมดเลยเหรอโอ้
ยิ้มอยากกินโกโก้
อ่า
my god สุดยอดเลย
เอ็มเอ็ม
นี่ไงนี่ไงมี เอ็มแอนด์
เฮ้ย
เอ็ม นี่มันบอกด้วยนะ
ไหนเอ็มเอ็นหน้าเป็นยังไงอะคะ
ขอโชว์หน่อยโชว์หน่อยค่ะ
ทำยังไง
แบบนี้
ว้าว
อืมอ่ะหนูย้ำจะไปอ๋อมันจะมีรสบอกเลยค่ะข้างหน้านี่เป็นรสช็อกโกแลต
ว้าว อ่านี่ช็อกโกแลต
โกโก้
อันนี้โกโก
เอ็ม แอนด์ เอ็ม โอ้โกโก้น่าทานมากเลย
้ อืม
อร่อย
อืมแล้วแม่ปุ๋ยขอดูหน่อยช็อกโกแลตอันนี้ของหนูยิ้มเป็นอะไรโก
อืม
โกโก้
อ๋อแม่ปุ๋ย
อันนี้แม่ปุ๋ยเป็นช็อกโกแลตเหรอเออใช่ใช่
ขอชิมหน่อยค่ะ
เหมือนหนูยิ้มไหมเออ
โก้
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน
โอเคเดี๋ยวจับไว้ก่อนนะเดี๋ยวหนูยิ้มโชว์นะหนูยิ้มโชว์นะ
โกโก้มันจะเป็นคำว่าโกโก้
อ่าอันนี้แย้ม
อ๋อโอเค
ขอชิมหน่อยดิ
แกะหน่อย
โอเคอุ้ยอันนี้น่าทานมากเลย
เฮ้ย
สำหรับกิจกรรมช่วยแม่เป็ดเก็บไข่ในวันนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มก็รู้จักการกะระยะนะคะแล้วก็ได้ออกกำลังกายหลังเลิกเรียนด้วยนะคะสำหรับของขวัญนะคะแม่ปุ๋ยก็สั่งจากเพจนี้เลยนะคะเข้าไปสอบถามได้นะคะ
อร่อย
งั้นเดี๋ยวพวกเรานะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโอเคโอเคไปเร็ว